ที่สองของปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
ครับ
ช่วงแรกเราคุยกันเรื่องของ New Normal
ผมบอกผมขายความกลัว
อืมผมว่านะ แต่ความกลัวเนี่ยมันทำให้คนเราตระหนัก
ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมัน มันเป็นที่
ความกลัวเนี่ยมันทำให้ตระหนัก
เราเราฉาย
เพราะถ้าเรา
เราฉายภาพให้เห็น
อ่า คือผมไม่รู้นะแต่ความคิดผมเนี่ยความกลัวมันทำให้คนเราตระหนัก
อืม
เพราะถ้าเราไม่กลัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องทำอะไร
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม
คือเราตอนเนี้ยความรู้สึกส่วนหนึ่งอย่างว่างี้นะ ก็เหมือนคนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยรอให้รัฐบาลเนี่ยเขาช่วยเหลือเยียวยาเราอ่า
อ่า
พอเขามีมาตรการ อ่า เราไม่ทิ้งกัน อ่า กูไปลงทะเบียน
อืม
อ่า เดี๋ยวก็รอว่า เดี๋ยวรัฐบาลจะ
เดี๋ยวมีของแจก
ช่วยอะไรอีกอ่า
ตอนนี้ก็จะมีไล่แจกไป
แบงก์ชาติให้พักหนี้พักต้นพักดอก
อืม
อ่า กูไปพักหนี้พักต้นพักดอกลด
อืม
ค่าใช้จ่ายไป อ่า
แล้วก็นั่งรอ
แล้วก็ เออ ใช่
นั่งรอ
แล้วก็อยู่กับบ้าน
อ่า แล้วก็ตรงไหนมีแจกของที่ไหน
แต่ตอนเนี้ย ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่
ก็เอาไป
comfort zone ถ้าว่าจริงๆก็คือ
ครับ
เฮ้ยก็ยังไม่
อืม
คือไม่รู้ว่าภัยมาถึงตัวแล้ว คือผมพยายามจะบอกว่ามันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ว่าแบบพอถึงเวลาเขาเอาเงินมาให้คุณ เขาพักหนี้พักต้นผ่านไปสามเดือนแล้วธุรกิจกลับมาเหมือนเดิม คุณได้เงินเดือนเท่าเดิม คุณมีปัญญากลับไปจ่ายนี้ มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
อืม
มันไม่ใช่แล้ว
อืม
ผมยังนึกอยู่ว่า เฮ้ย แล้วพักหนี้พักต้นพักดอกเนี่ย สามเดือนหกเดือนที่ว่าเนี่ย พอพ้นไปได้ไงต่อ
อ่าผ่าน ผ่านสี่เดือน ผ่านหกเดือนไปแล้วไงต่อ
ต้องไงต่อ
เออ ตอนนั้นอาจจะ
รายได้มันหายไปอ่ะ
ตอนนั้นอาจจะไม่มีงานแล้วนะ
แล้วก็
นั่นดิเออ
ตกงานหรืออ่ะต่อให้ธุรกิจกลับมา
ไม่มีงานแล้วทำไงหรือหางานใหม่ไม่ได้แล้ว
ธุรกิจกลับมารันเหมือนเดิม
รายได้จะได้เท่าเดิมไหม
ถูกต้อง
ใช่ไหม
แล้วยังไงอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเราทอดหุย ไม่อีนางขังขอบ รอรัฐบาล ด่ารัฐบาลเช้าสายบ่ายเย็นไป
อ่า ไม่ถูกใจก็ด่าไป
แล้วยังไง
อืม
เคยคิดไหมว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงกับตัวเราในอนาคต
อืม
เรามีระยะหายใจได้อีก
จริงๆแล้วมันก็คือแค่สี่เดือนหกเดือนนี่แหละ
อั้นไว้ กลั้นหายใจได้สักสามเดือน
อืม
อย่างภาษาหมอทวีสินเนี่ย
อืม
เรากลั้นหายใจได้สัก สามสี่ เดือน รัฐบาลมีปัญญาหาเงินมาช่วยเราได้สัก สามสี่ เดือน ลดค่าไฟไปได้สักหน่อย
อ่า อืม
อันเนี้ยอย่างที่ว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมันมันแค่ให้เรากลั้นหายใจนะ
อืม มันมีระยะเวลานะเออ มันมีระยะเวลานะ
เราดำน้ำเนี่ย เราต้องตอนระหว่างดำน้ำเนี่ย เราต้องนึกนะ เฮ้ย กูโผล่มาเนี่ย มันเจออะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
อ่า
เพราะตอนอยู่ใต้น้ำไม่เห็นนะ ว่าบนน้ำมันเป็นอะไรนะ
ครับ
พอ พอโผล่พ้นน้ำขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ย
ไอ้หยาอาตือ
ไอ้ย่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> มันเปลี่ยนไปแล้ว
เฮ้ย เราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศเดิมๆแล้วนี่หว่า
ครับ
แล้วทำไงอ่ะ
อ่า
ต้องคิดเลยนะ อย่างทุกวันเนี้ยเนี่ย
ครับ
อย่างบทความที่มีการส่งกันทาง ไลน์ แล้วคนโพสต์ เอ่อ ส่งกันอุตลุดแชร์กันอุตลุดเนี่ย บอกว่าเราลองมานั่งนึกดูเนี่ย COVID-19 มาครั้งนี้มันทำให้เราได้คิดอะไรบ้าง
สอนเราอะไรบ้าง สอนอะไรเรา
อืม
อืม
ข้อแรกเลยก็คือเรื่องเงินนี่แหละ
อืม
มีเงินอย่าใช้หมดต้องคอยเก็บเอาไว้ยามจำเป็นพูดปากเปียกปากแฉะมาจะสิบปีแล้วเนี่ย
อืม
เรื่อง emergency เนี่ย
อืม
นะ ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย คราวนี้เห็นชัด
อืม
นรกมาเยือนเพราะไม่มีเนี่ย ใช้เดือนชนเดือนเนี่ย
ของเราเนี่ยเราพยายามจะบอกว่าสำหรับคนที่มีเงินเดือนประจำก็ควรจะมี saving สักสามเดือนใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นพนักงานเอ่อพวกงานอิสระก็สักหกเดือน แต่พอโควิดแล้วเนี่ยคุณว่ามันสามเดือนหกเดือนอยู่ได้ไหม
อืม แล้วมันปรับเลยฮะมันกลายเป็นหกเดือนปีนึงไปเลยฮะ
เออมันจะเปลี่ยนแล้วนะ มันไม่ใช่สามเดือนหกเดือนนะ มันจะกลายเป็นหกเดือนหนึ่งปีนะ
ผมเนี่ยยอมรับเลย นาทีเนี้ยผมต้องเอาเงินที่ผมตั้งใจไว้เกษียณมาใช้แล้วอะ
ครับ
เพราะสินทรัพย์ผมงานการผมกระเจิงหมดตอนเนี้ย
ครับ
ทำไงอ่ะ
คุณเป็นคนส่วนน้อยนะที่ยังมีเงินเก็บสำหรับเกษียณอยู่
มันก็มีโอ้โห
เออมันยังมีอยู่อะมันยังมีอยู่แต่คนอีกส่วนหนึ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม อืม ครับ
ไม่มีเงินอยู่
ข้อสอง มีงานต้องรักงานต้องขยันต้องเต็มที่ เพราะต่อจากนี้ไม่มีอะไรการันตีความมั่นคงอีกต่อไปแล้ว ไอ้ประเภท lifelong อยู่กันทั้งชาติทั้งปีเนี่ยไม่มีอีกต่อไปแล้วฮะ
ครับ
ถ้าคุณไม่มี productivity เขา get out คุณแน่
อ่า
เพราะนั้นคุณต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณทำงานอย่างคุ้มค่า เค พี ไอ อะเลิกไป นาทีเนี้ย
ผมนึกนะ ผมนึกนะว่าองค์กรที่มันจะเหลืออยู่เนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ไปจำนวนมันจะลดลงไปโดยปริยาย
อ่ะอันแง่อยู่แล้ว
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
และองค์กรก็เล็กลงอีก
เออมันจะมีที่ว่างหรือมีตำแหน่งที่สำหรับที่จะรับคนทำงานเนี่ยน้อยลงหรือเปล่า
ครับ
น้อยลงไหม
น้อยลงอยู่แล้วสิ
อ่า
คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสกรีน
อ่า
จากคนเก่า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหลือเฉพาะคนเก่าที่มี productivity
อ่า ที่จำเป็นต้องใช้
แล้วเขาก็จะมาพิจารณาต่อว่าอ้าวเขาจะรับคนใหม่ไหม
ว่าจะรับคนใหม่ตรงไหน อ่า
คนใหม่ที่เข้ามาจะต้องมี
ต้องต่างกับคนเก่าแค่ไหน
ใช่ ต้องมีทักษะใหม่ไหมต้องรู้
อืม
อ่ะ ผมยกตัวอย่างนะ พนักงานขายตามห้างเนี่ย
ครับ
ถ้าห้างมันเปิดใหม่เนี่ย คุณคิดว่าเขาจะจ้างเยอะๆไหม
นั่นน่ะสิ
พนักงานขายพวกนี้ต้อง transform ตัวเองไปเป็นขายออนไลน์
อ่า
ถ้าถ้าจะรอดนะ
ทำได้ป่ะ
ถ้าจะรอดนะ
อ่าทำได้หรือเปล่าอืม
คือคุณอาจจะต้องไปเปิดเพจ เพจส่วนตัวไลน์ส่วนตัวเพื่อขายกางเกงรีวาย
อ่า หรืออาจจะเป็น อ่า
เพื่อขายแบรนด์ ขายอะไรโดยอาศัยตัวคุณนี่แหละ
แล้วมัน
ที่จะต้อง
มัน
ขายลูกค้า
ใช่ มันมันต้องคิดต่ออีกด้วยนะว่า แล้วคุณจะขายยังไง ให้คนเนี่ยซื้อกางเกงคุณ
คือลูกค้ามันไม่วิ่งมาหาคุณแล้วไง
อ่า คุณต้องวิ่งไปหาเขา
คุณต้องวิ่งไปหาลูกค้าแล้วไง
เออ แล้ววิธีการเสนอสินค้าคุณต้องเสนอยังไง
ยุคยุคหน้าเนี่ย อืม
กางเกงยีนรีวายที่คุณพูดถึงเนี่ย
อืม
มันจะขายยังไง
ก็ใช่ ก็ในเมื่อสมมุติทุกคนเป็นพนักงานขายหมดเลย
เออ
แล้ว แล้ว แล้วทำไมเขาจะมาซื้อเราวะ
เออ ทำไมเขาต้องซื้อ Levi's คุณเนี่ย
Levi's ก็มีคนขาย Levi's เต็มไปหมดแต่ทำไมเขามาซื้อคุณวะ
เออ แล้วข้อสำคัญคือมันมีคู่แข่งจากต่างประเทศด้วย มันไม่ใช่มี มีเฉพาะพนักงานขายในห้างแล้วนะ
ใช่ อืม
มันมีจากต่างประเทศที่เขาก็สามารถจะขายได้เหมือนกัน
ครับ เรื่องต่อมานี่เขาบอกว่า เอ่อ การมีคนที่รักเนี่ยนะ มันก็เป็นอะไรที่เราต้องรักษาความสัมพันธ์ เราไม่รู้หรอก พึบพับ
อืม
ๆ ติดโควิดเสียชีวิตไป อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความสำคัญในเรื่องของ อ่า Family เนี่ย มันจะ
ครับ
มันจะมีความสำคัญมากขึ้น มีเวลาก็ต้องใช้ให้ดีนะตอนนี้เวลาเยอะ
อืม ครับ
เหลือเยอะ ก็พยายามใช้มันให้ดี อย่าปล่อยให้มันเกิดผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์
นี่ผมเคยได้ยินมานะคุณ เขาบอกว่าไอ้มะเร็งกับไอ้โควิดเนี่ยนะ
อืม
มะเร็งยังเป็นมะเร็งเสียยังดีเสียกว่าอีก
เพราะ
เพราะเวลาก่อนคุณตายเนี่ยคุณยังมีญาติพี่น้องคุณมีครอบครัวคุณมาอ้อมล้อมคุณได้
อ๋อที่มันมี Social Distancing
เอ่อคุณมาห้อมล้อมคุณได้ คุณยังตายยัง ยังมีคนเห็น เห็นคุณนะ ไปจัดงานศพก็ยังมีคน
อืม ๆๆ ครับ
คนไปงานคุณนะแต่ไอ้โควิดนี่คุณอยู่คนเดียวเลยนะ
ครับ อืม
ไปแล้วไปเลยนะ
ครับ ข้อต่อมานี่เขาบอกมีร่างกายเนี่ย
ใช่ไหม
มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องดูแลรักษา ส สุขภาพให้ดีที่สุด เพราะเรา
ครับ
ร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะมีภูมิต้านทานต่อโรคต่าง ๆ ได้ใช่ไหมแต่ไอ้
อืม
Social Distancing มันก็ทำให้เรา ก ออกกำลังกายยากอีก
อา มันก็หาวิธีกันจนได้แหละอืม
มันก็ อืม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องปรับต้องเปลี่ยน ข้อที่ หก ก็ต้องมีจิตใจที่ <tsk> สตรอง ต้องสดชื่น
อืม
ไม่มีทุกข์กังวลกับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ปล่อยวางให้เป็น
อืม
สุขมามันมาแป๊บแล้วมันก็ไป ทุกข์มามันมาปั๊บแล้วมันก็ไป
อืม ครับ
อย่าไปจมอยู่กับมันใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า มีชีวิตก็ต้องใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกดีกับการที่มีชีวิต มีรู้สึกดีกับการที่ยังได้ตื่นนอนทุกเช้า
ยังมีชีวิตอยู่ อืม
แล้วก็มีชีวิตต่อไป เออ
ครับ
เพราะฉะนั้น ชีวิตมันไม่เหมือนเดิม
อา บางคนบอกว่าเมื่อไหร่มันจะจบนะ จะได้กลับไปเหมือนเดิมเนี่ย อันนี้คือเลิกคิดได้แล้ว มันไม่มี
เลิก ๆ ๆ ๆ
มันไม่มีว่าถ้าจบไปแล้วเนี่ย เราจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ต้องคิดใหม่
แต่ทีนี้ถามว่าไอ้บริบทที่เปลี่ยนไปวิถีแล้วก็คน ผมก็เห็นคนก็พยายามปรับตัวกันเยอะ
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยมัน มันเป็นการลักษณะการปรับตัวแบบเฮโลสารพา
อืม
คือตอนนี้ก็พอมี Marketplace ขายของก็ Marketplace กันทั้งบ้านทั้งเมือง
อา
ทุกคนขายของหมดเลย
ครับ
แล้วมันก็ซื้อกันเองกินกันเองอยู่เงี้ยสักพักหนึ่ง
อืม ก็เดี๋ยวก็ซาไป
แต่ถามว่าแล้วเดี๋ยวมันจะไปยังไงต่อ
เดี๋ยวก็ซา
เออ มันจะไปยังไงต่อ
อืม อืม
พัฒนาการมันจะไปยังไง มันเหมือน มันคือเปิดท้ายขายของในยุคนี้อะ
ยุคปี สี่สิบ เราอืม
อ่า มันคือมัน แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบมาเปิดท้ายออนไลน์กัน
อา
แล้วมันก็ขนสมบัติมาขายกัน แล้วก็หาสินค้าออนไลน์มาขายกัน
อืม อืม
แล้วก็ดูสินค้าบางตัวพอมีเทรนด์มีแฟชั่น อ่ะ อย่างก่อน ก่อนหน้านี้ก็หน้ากาก ก็หน้ากากกันอุตลุดไปหมดเจลแอลกอฮอล์ขายกันอุตลุดไปหมด
ครับ อืม
มันก็จะไปตามแห่กันอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันยังไม่มีใครที่ฉีกออกไป อย่างตอนนี้กระแสที่กำลังมาแรงคือเข้าไปให้บริการถึงบ้าน
อา
อ่า เราจะเห็นตัดผมเนี่ยเริ่มมาแล้ว
อา
นะ ไปตัดผมออนไลน์เนี่ยนะมาแล้ว
อา
ก็จองสองวันแล้วไปตัดให้เลยเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าผมพยายาม search search อยู่เหมือนกันเนี่ย
อืม
ธุรกิจนี้ก็อีกหน่อยช่างตัดผมก็ไม่ต้องมีหน้าร้าน
อา แต่ค่าจ้างตัดผมก็จะแพงขึ้นแล้วเพราะว่าเขาต้องเดินสายไง
ก็เนี่ย แต่ในคำถามคือมีกระตังไหม
อืม เพราะเขาจะเดินสาย
บัตเตอเลียนเนี่ย
วันหนึ่ง
บัตเตอเลียนเนี่ยขายดีมากนะ
เออ มันจะกลายเป็น Do it by self แล้วนะ คุณก็ต้องทำด้วยตัวเอง
อืม อืม
นะ ฉะนั้นธุรกิจอะไรก็ตามที่เขาสามารถทำด้วยตัวเองได้เนี่ย มันอาจจะโตขึ้นมา
อืม แล้วก็ไอ
แต่ขณะเดียวกันธุรกิจที่เราต้องไปไหว้วานคนอื่นเนี่ย
อย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปเดิน
อาจจะลำบากขึ้น
คือเสาร์อาทิตย์มันต้องไปซื้อของเข้าบ้านเนี่ย ผมก็ไปสังเกตตาม shelf เนี่ยนะ ไอ้อาหารการกินที่เป็นลักษณะที่แพ็คเล็กๆเนี่ยนะ
ครับ
มันเริ่มมีเยอะขึ้น แล้วบางตัวก็
อืม
ก็ทึ่งนะ ว่า เอ้ยเดี๋ยวนี้มันเข้าไปใน
อืม
ใน ใน shelf พวกนี้แล้ว มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ผมเพิ่งเห็นเนี่ย ไม่รู้เจ้าไหนทำ แต่ต้องยกให้ว่าเขาฉลาด เขาจะมีไอ้พวก ไอ้ ไอ้อาหารคนจีนอะ
อ๋อ
เช่นกระเพาะปลา
อ๋อ
อ่า แล้วก็ไอ้พวกอะไรล่ะ อ่า ไอ้เครื่อง เครื่องปรุงที่เกี่ยวกับทาง ทางจีนอะเครื่องปรุงพะโล้อะไรที่แบบแต่ไม่ได้เป็นแบบผงๆนะ
ครับ อืม อืม
เป็นแบบให้เห็นเห็นไปเลยนะมีดอก
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วเขาจะแพ็คเล็กๆ แล้วก็เริ่มวางขาย
ขนาด ขนาดครอบครัวเล็ก ๆ รับประทานได้ซื้อไปรับประทานได้
อ่า อย่างอย่างอย่างกระเพาะปลาเนี่ยเป็นกระเพาะปลาเลยนะ
อืม
เห็นเห็นเลยนะ
อืม
อยู่ในซองอ่ะ
สำ
เขาก็เอามาใส่ให้เล็กลง
แล้วก็บอกวิธีการ
พอกินหนึ่งมื้อ
หรือว่าสำเร็จแล้ว
ไม่ไม่ไม่ เขาก็ เขาก็ใส่ซอง
ทำ อ๋อ เป็นวัตถุดิบ
เป็นวัตถุดิบ
อา
เป็นเหมือนที่เราเคยเห็นตาม
ตามที่ตลาดเก่าอะ
อ่า
อืมแต่อันนี้เป็นแพ็กเล็กๆ
แต่เอามาใส่เล็กๆ ถูกต้อง
อาขนาดกินได้ หนึ่งถึงสองคนอา
พอหนึ่งมื้อพอหนึ่งมื้อ
หนึ่งถึงสอง คน
เออ
อืม
แล้วก็มีไอ้พวกสินค้า ไอเทมพวกนี้เต็มไปหมดเลย
ครับ
เข้าใจว่าคงจะเป็นร้านคนจีนเก่าอ่ะที่เอามา
อืม
develop
อืม
แล้วก็มาทำ packaging ใหม่
นั่นคือกำลังจะบอกว่า อะไรก็ตามที่เราทำด้วยตัวเองได้
มันจะกลับไป
มันจะโต มันจะโตแล้ว เพราะว่ามันกำลังบอกให้เราทำเอง
อืม ร้านออนไลน์พวกต้นไม้เนี่ยแต่ก่อนเราต้องขับไปซื้อ
อืม ใช่
เดี๋ยวนี้ต้นไม้ออนไลน์บานเลยฮะ
ส อา ส่งให้ถึงบ้าน
แล้วก็จะเป็นต้นไม้ที่ต้นเล็กๆอ่ะ
อืม
อ่า ก็คือเพราะคนอยู่บ้านมากขึ้น
อา
เพราะนั้นมันก็จะมีเนี่ยไม่รู้จะทำไงอยากชุ่มชื่นหัวใจบ้าง
อืม
ซื้อไปปลูก
อืม
เพราะนั้นก็จะมีไอ้ไอ้ร้านออนไลน์ขายดอกไม้ขายต้นไม้เต็มเลย
อืม นี่ผมกำลังคิดนะ ไอ้พวกธุรกิจที่เกี่ยวกับ Do it yourself เนี่ย
อ่ะถูกถูกถูก
มันน่าจะโตนะ นะ อย่างเช่นทำอะไรก็แล้วแต่เออ
ก็คือดีไอวาย อ่ะ
อะไรก็ตามที่ทำเองได้เนี่ย มันจะโตแล้ว
ฮะ ฮะ
เออ ถ้าอะไรที่ต้องไปจ้างไหว้วานคนอื่นเนี่ยเออ
ธุรกิจให้บริการตามบ้านเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเบ่งบาน
อืม
อืม
แต่ว่าอันนั้นถ้าคุณต้องไปจ้างเขาทำถึงบ้านเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันก็จะก้อนหนึ่งแล้ว
อืม
เออ
นะ
ไม่รู้ได้อีกหน่อยอาจจะฉีดปลวกด้วยตัวเองหรือเปล่า
อืม ก็เป็นไปได้โรยเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
<chuckles>
แล้วก็ไอ้ไอ้พวกอาหารการกินเนี่ยนะมันจะมันไอ้ไอ้ไอ้ทีวีดินเนอร์เนี่ยไอ้พวกอาหารแช่แข็งเนี่ยจะขายดีขึ้นดีขึ้น
อืม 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 มันก็ต้องมี
แล้วมันจะมีการพัฒนาการ
มันต้องมีความหลากหลายของเมนู
พวกพวกผู้ผลิตอาหารพวกนี้ก็จะพัฒนาการเมนูขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอืม
อาคิดค้นแล้ว อืมไอ้แต่ก่อนจะหลักเลยข้าวกับเกี๊ยวเนี่ยจะเยอะอีกหน่อยอาจจะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเพิ่มขึ้น
โอ้ย มีแล้วเดี๋ยวนี้มีแล้วผัดตรงผัดไทยมีหมดอ่ะ
อา
อืมสปาเกตตี้อะไรมีหมดอ่ะ
แค่ไมโครเวฟตัวเดียวอืม
อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องแต่ว่ามีมีให้กินอ่ะ
อา โอ้ ถ้าพวกเจ้าดัง ๆ เข้ามาทำล่ะ อา
ก็เนี่ยทุกวันนี้ก็เจ้าดังๆก็จะมีเอส
อา พวกผัดไทยที่เขาดัง ๆ อะ
แอนด์ พี Betago ซี พี เนี่ยที่เจ้าเด่นๆที่เห็นนะแล้วก็มีบางเจ้าอ่าก็จะเริ่มค่อยๆ
อันนี้ อืม
develop ขึ้นมา
อืม
อืม
อย่าง เอ็ม เค ตอนนี้แจกหม้อเลยนะ
เออ
คุณกิน เอ็ม เค ที่บ้านเลยไม่ต้องไปซื้อ
อ่ะไม่มีคนถามตกลงเซเว่นจริงไหมผมไม่รู้จริงไม่จริงนะ <laughs> ก็ลองลองไป search ดูเนี่ยแต่เท่าที่ผมเข้าไปเนี่ยมันให้ตอบคำถาม สี่ห้า ข้อแล้วพอสุดท้ายบอกว่าให้แชร์ไปยี่สิบคนผมก็เลยชักเอะใจว่าทำไมต้องแชร์วะ
อืม อืม
อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอเขายืนยันอีกทีแล้วกัน
ครับ
นะฮะ
อา
อืมก็อันนี้เขาประมาณห้าร้อยคนต่อวันอ่ะบัตรกำนัล
ครับ
สามพันสี่ร้อย บาทเนี่ยเท็จจริงยังไงเดี๋ยวถ้าเป็น fake news เดี๋ยว ดี อี เขาแถลง
อืม อะ มาคุยกับคุณเฉลิมชัย
สวัสดีครับคุณแสบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมก็เลยต้องมานั่งเช็คข่าวเลยนะว่า ซี พี โอ มีส่งเพรสเรื่องนี้ให้กับนักข่าวหรือเปล่า
มีป่ะมีป่ะมีป่ะเนี่ยมันส่งกันทางไลน์เนี่ยผมผมชักงงๆ
ผมไม่เห็น แต่ผมไม่เห็น
อืม
ว่ะว่าเอ๊ะมันจริงเหรอวะ
คือมัน ผมไม่รู้ไงมันต้องส่งให้ผมก่อนไงคือคือถ้าเป็นการเขาแสดงว่าเขาก็มองข้ามข้ามสื่อสื่อหลักไปสื่อสื่อหนังสือพิมพ์ไปนะฮะแต่ผมไม่เห็นนะแต่นี่
เออ
อืม
คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร แล้วก็การการลงทะเบียนคืออะไรยังไง
คน คืออันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ confirm เพราะว่าคนส่งมาให้ผมทีนี้พออ่าผมก็เอาละมาบอกเผื่อไอ้นั่นก็เข้าลองไปเข้าไป
อ๋อ
search หาดูแล้วกันแต่ว่าโอ
<chuckles>
ได้ไหม
เคมันมีที่มาที่ไปว่าเพราะเพราะเข้าใจว่าคุณธนินน่ะหรือคุณลูกชายเนี่ยแกเคยอ้อผู้บริหารของ ซี พี โอ เนี่ยเขาพูดอยู่เหมือนกันว่าเขาจะแจกไอ้ไอ้จากไอ้จดหมายน้อยของท่านนายกนั่นแหละแล้วเขาก็มีไอเดียว่าจะแจกคูปองให้ให้ผู้ผู้ผู้อะไรลูกค้าแต่อันนี้อันนี้ไม่รู้มันมายังไงวะคุณแสบยังไงคุณแสบฝากเช็คหน่อยแล้วกัน
อืม ผม ผมไม่เห็นในเนี่ยเนี่ยผม search ดูข่าวที่ทางฝั่งของ ซี พี โอ เนี่ยต้องส่งมาให้ผม
อื
อืม
นะครับ
ม
ก็ปรากฏว่าเนี่ยนะครับ ไม่ก็ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะครับ
เอาเอาเอางั้น
อ่ะไม่เป็นไร
<chuckles>
แจ้งแจ้ง
ใจเย็นๆก่อนแล้วกัน
แจ้ง
<laughs> ใจเย็นๆก่อนนะ
แจ้ง ดี อี แล้วกันว่ามันจะ fake news เปล่าไม่รู้อ่ะอืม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 
เออแจ้งกันเถอะนะนะครับเอ้ามาดูตลาดหุ้นกันดีกว่าครับวันนี้ครับกับเขียวนะครับเพราะว่า อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของในฝั่งของต่างประเทศมาร่วมด้วยนะครับต่างประเทศก็เขียวเราก็เขียวนะครับแล้วก็มีความหวังคือต่างประเทศเนี่ยมันมีความหวังเกี่ยวเรื่องของมาตรการปลดล็อกดาวน์นะครับเพราะว่าในฝั่งของรัฐจอร์เจียที่สหรัฐอเมริกาก็ ดำเนินก่อนแล้วนะฮะยี่สิบสี่เดือนเมษายนปลดล็อกดาวน์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลาย รัฐที่กำลังที่จะดำเนินการนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสทัดทาน อยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันว่า
ครับ
อืม
มันเหมาะสมแล้วหรือในการที่จะเปิดนะครับขณะเดียวกันนะครับในไทยเองนะผมอัปเดตข่าวล่าสุดแล้วกันนะครับ
อืม
ครับ
ล่าสุดนี่ มีการต่ออายุพรกฉุกเฉินไป
อืม
อืม
นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็อีกหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ้นสุดในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ใครที่จะหยุดราชการนะครับในเดือนพฤษภาคมไม่ต้องหยุดครับนะครับเพราะว่า มีมติให้เลื่อนวันหยุดราชการทุกวันในเดือน
อ้าวเลื่อนไปอีก
อ๋อ
พฤษภาคม
เฮ้ยจริงเหรอ?
ออกไปก่อน แล้วก็จะมีการชดเชยภายหลัง
เพราะ เพราะพฤษภามันจะมีวันหยุดติดกันนี่
วันแรงงาน
วันแรงงาน วัน
วันฉัตร
วันฉัตรมงคล
ฉัตรมงคลแล้วก็จะมีวันวิสาขะมั้ง
อืม
คือเขาคือถ้าอย่างเงี้ยแต่เจตนามันชัดเจนเนาะว่าเจตนายังไม่อยากให้มีการรวมกลุ่มกันนะครับ
อืม
อืมอือ
แต่ว่าเขาจะมีการผ่อนปลนมีโอกาสที่จะผ่อนปลนการเปิดห้าง
ๆ ๆ อื
เราจะได้ไปห้างกันแล้วนะ
อืม
ม
ครับร้านตัดผมร้าน
อืม
อืม
ค้าขนาดเล็กตลาดนัดทั่วประเทศนะครับแต่มันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดี๋ยวเขาจะบอกอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าไอ้เงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็คงไม่พ้นกับ
อืม อืม ครับ
social distancing นี่แหละ
แล้วยังห้ามขายเหล้าไหม?
นะครับ โอ้โห
อ้อ สิ้นเดือนนี้มันไอ้นั่นแล้วนะ
สมาคม
อืม
สมาคมขายเหล้าที่พยายามบอกอยู่เลยอย่าต่อได้ไหมอย่าต่อได้ไหมนะครับ
สิ้นเดือนนี้หมดอายุแล้วนะ
อืม
เรื่องเหล้าเนี่ยอืม
ไอ้ไอ้ที่ตุนไว้มันก็หมดแล้วนะ
ผม
ถ้าเกิด ถ้าเกิด
<laughs>
ห้ามขายอีกก็ทำไง ไม่มีจะกินน่ะ
ตลาดมืดตลาดมืด
ผมขายเบียร์ ขวดละร้อยยี่สิบเอาไหมฮะ
เนาะ เพราะคนซื้อไปรอบนั้นมันก็กะ
<laughs>
เอ่อ ยื้อไปสักครึ่งเดือน
ไม่ใช่ล้อเล่น
ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้มันหมดแล้วอะ
อ่านะครับก็ก็เนี่ยแหละครับนี่ก็คือสิ่งที่เอ่อเท่าที่ดูแล้วเนี่ยพยายามที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์การสังสรรค์กันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
วันหยุดต่างๆนะครับออกไปหมดเลยนะครับวิสาขบูชานะครับ
อืม
อืม
แรงงานแล้วก็วันที่สี่วันฉัตรมงคลนะครับ
อืม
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 อ่ะก็ถ้าพูดถึงตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าถามว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้รับการปลดล็อกหรือเปล่าคือได้รับการปลดล็อกนะครับแต่ว่าการคุมเข้มก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ไอ้เชื้อเนี่ยมันระบาดกลับขึ้นมาอีกรอบนึงโดยเฉพาะมันเข้าใกล้หน้าฝนมันมันมันน่าห่วงเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ เนี่ยจริงจริง
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดูตลาดหุ้นไทยในขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดสองแปด จุดนะครับบวกแค่
อืม
ห้าจุดศูนย์สี่ จุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน พันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านบาทครับ
ครับ
อืม
ไปดูห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันครับอันดับหนึ่งเป็น บี เอ เอ็ม ครับ ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ครับวันนี้บวกได้สิบสตางค์หรือว่าศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์
วันนี้กลับมายี่สิบสามบาทห้าสิบ แล้วเหรอ
อืม
อ่านะครับมันไม่มีหุ้นเล่นกันเนาะ
อ๋อสุดยอด สุดยอด
อืม
มันไม่มีหุ้นเล่นกันอันดับที่สอง ซี พี โอ ครับตัวนี้เนี่ยนะฮะปลดล็อกดาวน์เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์เต็มๆเลยครับนะครับ
อืม
หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับก็บวกมาหนึ่ง
แล้วแล้วตอนนี้มันไม่เต็มตรงไหนวะ อ๋อ มันปิดสี่ทุ่มเหรอ
อืม
เออเนาะคือก็ไม่แน่ใจก็เขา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 เปิดคือเขาได้รับผลประโยชน์อยู่แล้วแหละ
มันก็ได้อยู่แล้ว
จะจะเปิดไม่เปิดนะฮะ
อืม
อืมอืมอืม
ก็ก็จะเปิดไม่เปิดเขาก็ได้รับผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของแมคโครเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าตัวของแมคโครเนี่ยที่ที่ปิดไปมีมีปิดไปหรือเปล่า
อืม อ
นะครับ
อืม
ืม
เออนะฮะซึ่งแมคโครก็จะกลับมาเปิดได้ไง
อื
นะครับแล้วก็ในส่วนของ
ม
ซี พี โอ ก็ หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์บวกเป็นหนึ่งบาทหรือว่า หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับคือถ้าพูดถึงว่าหุ้นไหนจะได้รับผลประโยชน์จากการมาตรการปลดล็อกดาวน์มากที่สุดเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยจะกลับมาขึ้นมาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็
อืมอืมอืม
ซี พี โอ ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับ
ส่วนอันดับที่สามเป็น จี พี เอส ซี ครับหกสิบเก้าบาทครับติดลบยี่สิบห้าสตางค์นะครับหรือว่า ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาแรงอันนี้ก็ถือว่าปรับตัวลงมาครับอันดับที่สี่เป็นปตท.ครับสามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ครับบวกมายี่สิบห้าสตางค์หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ห้าเป็น Gulf Energy ครับยังฮึดสู้ได้นะครับ
อืม
สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ครับบวกมาห้าสิบสตางค์หรือว่า
ครับ
หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ส่วนอันดับที่หก ทิสโก้ติดลบลงมาเยอะนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า
อืมเอ็กซ์ดี
อ่าเขาปันผลนะครับก็ขึ้น เอ็กซ์ ดี ปันผลนะครับจริงๆปันผลประมาณสักเจ็ดบาทมั้งลงมามากกว่าหน่อยนะฮะเ
อืม
อืม
จ็ดบาทห้าสิบนะครับก็ลงมาประมาณสักเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วแล้วแล้ว e-beauty ขึ้นมาตั้งเก้าเปอร์เซ็นต์มีอะไรอะ
โอ้ยบิวตี้มันลงหน้าเขาหนังสือพิมพ์ผมเนี่ยสินะครับผมไปสัมภาษณ์หมอวินมานะ
อืม
อืมอืมอืม
ครับก็ไปนั่งดูว่าเอ้ยธุรกิจ beauty เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเปิดห้างแล้วแหละถ้าห้างเปิด beauty ก็เปิดนะครับอันนั้นข้อแรกนะครับแต่มันมีแก่นใหม่ของ
อืม
beauty ในการที่เขาจะกลายเป็นค้าปลีกที่ที่ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลานะครับที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่า beauty เนี่ยนะครับก็ขายอของตาม beauty shop ถูกไหมฮะ
อืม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 
อาใช่อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกำหนดเวลานะครับตามห้างเปิดนะครับอย่างเช่นสิบโมงนะครับปิดสามทุ่มอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอหลังจากเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยคุณหมอสุวินเนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับกลยุทธ์นะครับด้วยการให้ขายออนไลน์
อืม
อ
อืม
ปรากฏว่าขายออนไลน์ของเขาก็ใช้ได้จากวันละหมื่นนะฮะก็กลายมาเป็นวันละเป็นแสนนะครับแล้วก็มีการปรับระบบในการขนส่งระบบต่างๆในการพูดเชิญเชิญชวนการขายนะครับ
ืม อืม อืม
ก็ปรากฏว่าเขาจะใช้ระบบนี้เนี่ยมาประสานกันระหว่าง
อ
อืม
ออฟไลน์กับออนไลน์หลังจากเปิดแล้ว
ืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยพนักงานขายที่อยู่หน้าบิวหน้าหน้าร้านช็อปบิวตี้เนี่ย
มาขายออนไลน์
เขาก็ขายออนไลน์ไปด้วย
อืม
ทั้งๆที่อยู่ในระยะเวลางานของเขาไม่ต้องรอ
อืม
อืม
คือมันไม่กลายเป็นเชิงรับแล้วมันจะกลายเป็นเชิงรุกแล้ว
อืม
นะครับอย่างเช่นเขาต้องการโปรโมทสินค้าตัวนี้ออนไลน์ก็จะพลึบไปด้วยสินค้าตัวนี้หมดเลย
อืม อื
อืม
แล้ววิธีการเนี่ยนะครับคือออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยเขาเท่าที่คุยกับหมอสุวินเนี่ยมันกระจ่างเลยคือออนไลน์ส่วนใหญ่คนที่ซื้อเนี่ยก็คือคนที่ตั้งใจซื้ออยู่แล้ว
ม อืม
อืม
ถูกไหมฮะเราถึงจะเปิดไปดูอย่างเช่นเราต้องการเครื่องสำอางอ่าอย่างเช่นเราต้องการแป้งแป้งเราหมดพอดีนะครับเราก็
อืม อื ม ๆ ๆ
อืม
เขียนแป้งนะฮะมันก็ search ขึ้นมาให้เรา
อืม
นะครับแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าออฟไลน์มันยังต้องมีอยู่เพราะออฟไลน์ส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องของการตั้งใจซื้อแต่มันเป็นเรื่องของแรงกระตุ้นที่ทำให้เราซื้ออ้าวถูกต้อง
ต้องไปเทสต์ต้องไปเทสต์ อืมอือ
อืม
ๆ
อย่างเช่นพอเราอยากจะไปซื้อแป้งนะฮะเข้าร้าน beauty shop อันนี้ก็สวยมาสคาร่าก็น่าสนใจที่ปัดขนตาก็ดี
แหม รู้ใจผู้หญิงนะเนี่ย <chuckles>
เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหโดนมาเยอะ
อืม
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเวลามันซื้อสินค้ามันซื้อเยอะเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกภาพว่าการประสานการออฟไลน์ต้องเข้าไปสู่ออนไลน์ด้วยอย่างเช่น
อืม
อืม
สมมุติว่าซื้อสินค้าออฟไลน์ตั้งใจซื้อแป้งนะฮะเขาก็จะแถมแต้มเข้าไปให้และแต้มนี้ไปใช้กับช็อปเพื่อที่
อื
อืม
ทำอะไรเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่ซื้อออนไลน์เข้าไปที่ช็อปนะครับ
ม
อืม
อืม
แล้วก็สามารถที่จะไปดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาได้นี่คือ
อืม
อืม
กลยุทธ์ใหม่ของ beauty เขานะครับก็เขา
ครับอืม
อืม
ก็คาดหวังว่าเขาจะสามารถฟื้นตัวนะครับมันก็เป็นเป็นเป็นเชิงของกลยุทธ์ของเขานั่นเองแหละครับแต่ต้อง
อืม
ครับ
ติดตามนะครับผลประกอบการออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แหละนะครับไตรมาสหนึ่งไตรมาสไตรมาสสอง
อืม อืม
อื
ครับประมาณนี้ครับ
ม ๆ ๆขอบพระคุณครับ
อืมโอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับอะ
ครับ
เวลาเราหมด หมดเวลา เดี๋ยวต่อด้วยกองทุนหมู่บ้าน ใช่ไหมครับอา
ครับผม
วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.